ขอบคุณครับ
โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อาร์มสวัสดีพี่ขวัญ
สวัสดีค่
คร
ครับ
ะ
ับ
จริงๆไม่ได้อยากทำเลยนะคะเขา
อ๋อ
ทีมงานเขาขอมา
อ้าวแล้วอ๋อ จริงๆเวลาผมทักทายน้องๆเนี่ยผมจะแบบอ้าวสวัสดีครับต้น สบายดีครับ
สวัสดีครับ
มีเวลาให้พี่สัมภาษณ์ไหม
มีครับมีครับ
มีเวลาฟังไหมครับ
ไปสัมภาษณ์ที่มาลดีฟเลยดีไหมครับ
พี่ โอ้ ย
อันนี้แรงนะคะแต่เดี๋ยวขอถามนิดนึงนะคะแบบว่าแฟนคลับต้นน่ารักมากอย่างคุณพี่เสื้อชมพูเวลายืนเนี่ยเหมือนผู้บริหารพอต้นเริ่มร้องเพลงปุ๊บสลังเฮโยตลอดเวลาขอโทษ
พี่ครับตรงนี้ก็ผู้บริหารหลายที่นะครับ พี่เชื่อไหมครับ บางท่านนี่เป็นสปอนเซอร์ใหญ่เลยนะครับ
นะคะพอเพลงขึ้นนี่เปลี่ยนไปเลยนะคะสลังเฮโยกันใหญ่เลยนะคะ
เป็นไงบ้างครับต้นครับวันนี้มาทักทายแฟนๆกันเปลี่ยนบรรยากาศไปที่ตึก Thai Summit บ้างเป็นไงบ้างทักทายก่อนเลย
ครับก็ขอสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ วันนี้ว่าเรามารบกวนเวลาทำงานหรือเปล่าเสียง
โอ้ยไม่ครับไม่พักเที่ยงพอดี
ครับพักเที่ยงพอดีก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มากับ
ใช่ค่ะผ่านคอนเสิร์ตใหญ่เป็นไงบ้าง
93ครับดีใจมาก คอนเสิร์ตใหญ่สนุกมากครับนี่ไปที่ตรงนี้ก็ไปกันหลายคนเหมือนกันครับคอนเสิร์ตใหญ่
เท่าที่ดูแล้วนี่เหมือนไปกันครบนะคะ
ใช่
ใครไปคอนเสิร์ตบ้างครับ โอ้ยไปกี่รอบ
มีไปรอบเดียวครับเดี๋ยวมีอีกรอบหนึ่งที่ขอนแก่น
พี่กำลังจะถามไงว่าไปจริงหรือเปล่าไง แต่อีกรอบที่ขอนแก่นเมื่อไหร่ครับ
วันที่18กุมภาพันธ์ครับ
ก็บินไปไหมครับพี่บอกแล้วไม่พลาดนะครับ แต่ว่านอกจากคอนเสิร์ตไลฟ์การ์ดแล้วครับผมเราจะมีอะไรผลงานให้ติดตามอีกบ้างเพิ่มเติมบ้าง
มีให้ติดตามบ้าง
ก็วันนี้จะมี MV เพลงเธอมีเวลาฟังแค่ไหนอีกตัวหนึ่งปล่อยออกมาครับคือจริงๆมันมีไปแล้วตัวหนึ่งแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ครับผม เฮ้ยมันจะแตกต่างเหรอ
แตกต่างครับ
เป็นคนละตอนอย่างเงี้ยเหรอครับ
ไม่ใช่คนละตอนเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเลยครับ
โอ้โห
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยวันที่4กุมภาพันธ์นี้จะมีมินิคอนเสิร์ตเดี่ยวของต้น
ค่ะ
ใช่
ที่ไหนยังไง
ที่ไหนอะไรยังไงช่วยบอก
ที่ฟังกี้วิลล่าครับ
ครับผม
เวลา4 โมงครับแต่ว่า
สิ
อาจจะเปลี่ยนที่เพราะว่าคนมาดูกันเยอะแล้วที่ฟังกี้มันเล็กเกินไปอะไรอย่างนี้ไม่พอ
ไม่พอไม่พอ
ใช่ครับ
ไม่แค่บอกไปฟังกี้4 โมงพี่ก็ไม่ชินแล้วแหละ
<laughs> ปกติ3 ทุ่มใช่ไหมครับ
3 ทุ่มขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะคะ
พี่ขวัญยังไปไหวใช่ไหมครับ
เขาเกือบไม่ให้เข้าอะอายุไม่ผ่านนะคะ
วันที่เท่าไหร่นะครับขออีกทีหนึ่ง
วันที่ 4
วันที่4 กุมภาพันธ์ครับ
แต่ยังไงเดี๋ยวมีอัปเดตทางไหนได้บ้างถ้าเกิดว่าเราต้องเปลี่ยนที่จริงๆค่ะต้น
อ๋อ
ก็ที่เว็บไซต์แฟนคลับครับต้น af8.com ครับ
ครับผม
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆครับงานนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายคนถามมาว่าแล้วต้นจะมีเพลงแบบว่าจังหวะจังหวะบ้างหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่เชียร์อยู่ที่บ้านอ่ะ
แน่
โอ้ขอบคุณครับพี่
นิดนึงนิดนึง
เอาไงครับ คือเวลาต้นแบบว่าขึ้นมานะ
มันมาก
มันจริงๆแล้วเสียงนี่แบบว่าสุดยอดเลย
มันมาก
ขอบคุณครับ
จะมีซิงเกิลอีกซิงเกิลหนึ่งออกมาเมื่อไหร่ดี
ที่มีปีนี้มีแน่นอนครับมีซิงเกิลต่อไปแน่นอนแต่ว่าจะเป็นช้าหรือว่าจะมีจังหวะอะไรเงี้ยก็ต้องติดตามดูกันครับแต่ว่า
มีแน่นอน จะเป็น EP อัลบั้มหรือว่าอัลบั้มเต็มก็เดี๋ยวรอดูกัน
ใชใช่ครับ
ค่ ถ้าต้องการ in trend แบบว่ามีนางเอกมิวสิกวิดีโอแก่ๆติดต่อพี่ได้นะคะเดี๋ยวนี้เขาเทรนแบบว่าสาวแก่กับเด็กๆอะไรอย่างงี้
ป้า โอ้ ย
ติดต่อพี่ได้
อ่ะเข้าเรื่องกันต่อดีกว่านะครับ
ฟรีฟรีว้าย อันนู้น
แบน
พี่
เมื่อกี้อย่างนี้อยู่เลยแบน อายุเกิน
พี่ขาหนูไปไม่ถูกเลย
อ๋อได้ตอนเนี้ยเวลาสมมติใน MV ต้นลงมากินข้าวแล้วต้นออกแม่ไปแล้วนะ แล้วแม่แบบแม่ลูกเราอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยได้
แต่ก่อนต้องดูพี่อั้มแต่เด็กๆเลยนะครับ สมัยเป็น UBC อยู่ UBC Kids UBC Kids UBC Kids
ครับ
ไม่ใช่มันทำตั้งแต่สมัยเป็น IBC แล้ว
อ๋อเฮ้ยไม่ถึงขนาดนั้น UBC ลูกชายก็ดูใช่ไหมครับเดี๋ยวพี่อาร์มทำหนังสือเด็กเดี๋ยวสัมภาษณ์ต้นคนแรกเลยจับมือ โอเคเอาเข้าเรื่องก่อนวันนี้เราจะชวนต้นมาเล่นเกมกับคุณผู้ฟังกัน
ครับ
นะคะอยู่ข้างหลังนี่เองนะคะต้นขาเดี๋ยวต้นโชว์เกมหนึ่งได้ไหมว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ได้เลยครับ
กติกาก็แล้วก็เก็บถังน้ำมันให้ได้ ภายในเวลา1 นาทีเดี๋ยวมาดูกัน
พี่ ห้ามชนนก
ครับผมพร้อมไหม
พร้อมไหมครับ
เอาละไปเลย
เอาเลย
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ยังไม่เก็บอะไรก็กรี๊ดแล้วอ่ะ
มีกองเชียร์ด้วย
สายการบินเราขับถอยหลังได้นะคะ
นี่อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเดี๋ยวถ้าใครอยากจะเล่นเกมกับเรากันเดี๋ยวเรามีกติกานะ
คือน้องต้นก็เพิ่งคิดได้หลังจากใช้นิ้วกลางเขี่ยอยู่สักพักเริ่มเปลี่ยนมาเป็นนิ้วชี้
ทะลึ่งอ่ะเขาใช้นิ้วชี้ไม่ใช่เหรอ
So sorry. skill หลบหลีก
เฮ้ยพี่นี่แปลว่า60 วินี่จะไม่ชนเลยเหรอโอ้โห
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
เป็นพี่ขวัญนี่ชนระเบิดไปแล้วนะ
พี่พังไปตั้งนานแล้ว
20 วิสุดท้ายครับนี่มาดูว่าต้นจะทำได้แค่ไหน
โอ้โหต้นยังไม่ชนเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
1 2 640
ชนเลย
เดี๋ยวนะ
เป็นพอยที่สูงมาก
จีบหญิงนี่สับรางเก่งนี้ปะเนี่ย
เก่งครับเก่ง
พี่ครับ
640เป็นไงครับพี่คะแนน
สุดยอดมาก ออฟฟิศที่แล้วเราเห็นว่าทำได้แค่290ประมาณนี้
มันเต็มเท่าไหร่ครับเต็มเท่าไหร่ครับ
จริงๆแล้วมันจะเล่นไปได้เรื่อยๆครับ
อ๋อ
นะ
ค่ะ
จริงๆแล้วในเวลาเท่านี้อันนี้ถือว่าเป็น high score เลยเพราะว่าไม่ชนเลยนะครับ
เอางี้เราขอ3 คนเดี๋ยวให้ต้นเลือกเลยใคร